อุ้ย อุ้ย มีไหมฮะ อุ้ย ได้ว่ะ ได้ค้อนครับ รอบนี้ได้ค้อนแน่นอนครับ ค้อนแน่นอน แน่นอน โอ้โหวาย เท่าไหร่ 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 โอ้โห ดอกนี้ครับ เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ ซัดไปเท่าไหร่ครับดอกนี้ อุ้ยหกพันเลยเหรอ โอ้โหหกพัน
Audio Jungle.
คำเตือน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรทำตามหรือลอกเลียนแบบ ส่วนผู้ใหญ่ที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง บอล มวย หวย สล็อต บาคาร่า เสี่ยงทุกอย่าง กูเตือนมึงแล้วนะ สวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบังปุนะครับ <laughs> ก็วันนี้บังพาทุกท่านมาอยู่กับค่ายเกม PRAGMATICPLay ฮะ ซึ่งเกมที่บังจะเล่นวันนี้ก็คือเกม Power of Thor Megaways นะฮะ <laughs> ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมฮิตในอดีตนะ ก็ไม่เชิงว่าเป็นอดีตครับ ก็ในเมื่อก่อนก็แล้วกันนะฮะ อืม มาฮะ bet ต่ำสุดของค่ายเกมนี้จะอยู่ที่สี่สิบ เอ่อ สี่สิบสตังค์นะครับ โอ้โห ถูกเกินนะฮะ สล็อตทุนน้อยครับ bet สูงสุดจะอยู่ที่ หกร้อย บาทนะครับ ซื้อ free spin ไป หกหมื่น นะ โอ้โห เยอะเกิน แหม วันนี้บังจะมาทำตามที่สมาชิกในกลุ่มเขาร้องขอกันมานะครับ อยากให้บังซื้อ free spin นะ สัก ห้าพัน ครับ ได้เลยครับเพื่อนๆครับ บังก็เอ่อเอาเงินเข้ามา ห้าพัน นะ แล้วก็จะมาซื้อโชว์เพื่อนๆไปเลยฮะ อืม ก็สำหรับเกมนี้นะ free spin เขาก็จะให้เอ่อเราสามารถเลือกลุ้นนะ ว่าเราจะเอากี่ฟรีนะ เอา เอา เอากี่หมุนนะครับ ไม่ใช่เอากี่ฟรี <laughs> ก็พูดเป็นกุกกุกกักกักนะ ก็ขอโทษด้วยละกันครับ ไปฮะ เราไปลุ้นกันดีกว่าครับ ยี่สิบสองหมุนครับ เราต้องทำให้ได้ครับ ดอกนี้ อุ้ย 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 เกือบครับ เกือบ เกือบ เกือบครับ หมุนกันต่อครับ ขอสิบแปดหมุนครับ ดอกนี้ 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 อุ้ย <laughs> ไปฮะ ไปกันต่อดีกว่าครับ ยี่สิบสองหมุนครับ บังขอให้ได้ ขอให้โดนครับ bet ตั้งห้าสิบครับ ซื้อตั้งห้าพันครับ โอ้ย ดอกนี้ ดอกนี้ โอ้ย ชิวๆไปครับเพื่อนๆ แหม เรามาลุ้นกันดีกว่าครับ สำหรับ ยี่สิบสอง หมุนนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะ ฝากกดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง กดติดตามให้บังหน่อยก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้เทคนิคดีๆ อยากได้สูตรสแกนนะครับ อยากได้สูตรบาคาร่าครับ อุ้ย โอ้โห กำลังขายของเลยครับ มาแล้วครับ โอ้โห ฟรีในฟรีก็มาครับเพื่อนๆ ได้เพิ่มไปอีกสี่ free spin นะครับ โอ้วะเกมนี้ฮะ บางขอลุ้นอย่างเดียวฮะลุ้นให้ค้อนมันมาแถวบนนะครับโอ้โหค้อนนี่จะสามารถเป็นวายนะสามารถคูณสองคูณสามคูณสี่แล้วแต่เราเลยฮะ ไปไปกันต่อดีกว่าครับตั้งยี่สิบห้าหมุนนะบางขอสักหมื่นหนึ่งก็พอใจแล้วฮะเพื่อนๆนะ เล่นไม่นานนะครับแต่บวกเงินมาสี่ห้าพันเนี่ยก็คุ้มแล้วเพื่อนๆนะครับสำหรับนักเล่นอย่างเรานะ ไม่มีรายได้แบบตายตัวครับแต่เล่นได้เราก็ต้องถอนนะฮะ ที่วายมาดอกนี้เสียดายมากเลยนะไอ้นุ่มกูซื้อห้าพันนะมึงนะมึงให้กูห้าสิบบาทอยู่เลย อืม ก้าวมาไอ้นุ่มก้าวมาก้าวมาโอ้ย ก้าวขาดไปช่องเดียวเองฮะ เอาต่อเพื่อน นี่ ยี่สิบห้าหมุนครับผ่านไปสิบหมุนครับเงินรางวัลของเรายังอยู่ที่สามร้อยเอ้ยขึ้นมาสี่ร้อยสามสิบห้าบาทแล้วครับโอ้โห มาแล้วครับจะได้ห้าร้อยไหมฮะซื้อห้าพันนะ อื้อหือค้อนมาผิดช่องครับ อุ้ยค้อนมาช่องหน้าเฉยเลยฮะทำไมไม่ไปช่องกลางวะ ไม่ขึ้นวายครับดอกนี้นะน่าเสียดายครับเพื่อนๆดูดิครับค้อนโอ้โหค้อนไม่มาวายว่ะ โอ้โห ดอกนี้ ผ่านไปแล้วครับ สิบหมุนครับโอ้โหค้อนมาอีกแล้วครับค้อนมาสองครั้งแล้วนะ โอ้โหแต่ไม่ยอมมาแถวกลางว่ะ เอ้ยมาหน่อยเพื่อน โอ้ยบังลุ้นค้อนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้นะอุ้ยอุ้ยมีไหมฮะอุ้ยได้ว่ะได้ค้อนครับรอบนี้ได้ค้อนแน่นอนครับ ค้อนแน่นอนแน่นอนโอ้โหวายเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้โหดอกนี้ครับ เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ ซัดไปเท่าไหร่ครับดอกนี้ อุ้ยหกพันเลยเหรอโอ้โหหกพันจริงๆฮะโอ้โห ดอกเดียวครับหกพันครับเพื่อนๆดูดิครับเบ็ดละห้าสิบบาทครับได้กำไรแน่นอนแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห ซื้อไปห้าพันครับตอนนี้กำไรของเรามาห้าพันสามร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วครับ ถ้าใครสนใจนะครับเกมค่าย PRAGMATICPLay นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ สมัครกันเข้ามาแล้วอยากได้สูตรสแกนอยากได้กลุ่มนำครับสูตรสแกนสล็อตดีๆครับกลุ่มนำอัพตาราง bonus time ครับเพื่อนๆอยากได้ add กันเข้ามาได้เลยฮะ ไปไปกันต่อครับคิวมาคิวมาดอกนี้ไหมโอ้ยโอ้ยแค่พันสองเองเพื่อนพันสองก็จะหมื่นแล้วเพื่อนโอ้โห ให้บังหน่อยเถอะเพื่อนนะอีกสองหมุนสุดท้ายครับ มาว่ะคิวมาว่ะ อุ้ยแปดร้อยเพื่อนเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสุดท้าย มาไหม มาไหมมาไหมโอ้โหไม่มาฮะ ก็ถือว่ายังดีนะฮะซื้อไป ห้าพัน นะก็ได้มา เก้าพันสามร้อยยี่สิบห้า บาทนะได้กำไรมา สี่พัน กว่าเลยนะเพื่อนๆนะก็เล่นยังไม่ถึงสิบนาทีเลยฮะเราบวกมาประมาณนี้เราก็คงต้องพอก่อนละกันครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะเพื่อนๆนะบางขอตัวไปถอนเงินใช้กันก่อนละกันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปแบบนี้นะบางฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บางในการทำคลิปต่อไปหน่อยละกันนะครับ ก็พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ